สวัสดีครับวันนี้อยู่กับดาวอะดาวไปไหนกัน ไปไหนสิเนี่ยไปไหนสิ ไปวันนี้เรามากินสเต็กกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูนี่ไง นี่อยู่บ้างอะไรเนี่ย เทอดไทยหรือว่าหินแตกไม่รู้นะผมแต่ก็อยู่ใกล้สะพานแบบนี้เลยนะ นี่ไง นี่ครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดู บรรยากาศข้างในกันโอ้โหตอนนี้ก็บรรยากาศเริ่มเย็นๆนิดหน่อยนะก็เลยเริ่มเปิดไฟนะผมอ่ะ นี่ครับผมมุมถ่ายรูป นี่โอ้โห อันนี้นี่ไงนี่ไงนี่โอ้โหอันนี้คือ แผนที่โลกนะครับ อันนี้อะไรนะนี่โอ้โหนี่ไงเห็นป่ะ นี่ไง โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับนี่ไง นี่ไง ชอบแผนที่นี่มากเลยนะ เรา โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกด้วยนะเราสามารถเดินอ้อมจากข้างในนี้ก็ได้นะผมหรือว่าจะเดินเข้ามาตรงนี้เลยก็ได้นี่ไง นี่เรานั่งตรงนี้ สามารถนั่งได้หมดเลยนะ หรือว่าเราจะนั่งตรงนี้ชมบรรยากาศ แม่น้ำไหลลงไปแบบนี้ก็ได้นะนี่ไง นี่ไง โอเค เดี๋ยวเราไปดูแม่น้ำใกล้ๆกันอีกรอบดีกว่านะครับ อ่ะ นี่ไง โอ้โหสวยงามเลย อันดาว เอาไปดูแม่น้ำใกล้ๆหน่อยนะ มา นี่ไง โอ้โห นี่ครับผมร้านอ๋อ นี่ครับผมมีชื่อร้านอยู่นะนี่ครับผม ถึงแล้วร้านหัวพานสเต็กแล้วก็เบเกอร์ราคาเริ่มต้นที่39 บาทนะครับผมโอ้โหเริ่มต้นที่39 บาทสูงสุดก็79 บาทเนาะ ก็ถือว่าไม่แพงบนดอย ที่อื่นก็นี่ละเริ่มต้นก็69ใช่ไหมที่อะไรนะข้างล่างนะครับผม อ่ะนี่ไง โอเคก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรา รอเมนูแล้วก็ เรามากิน ไปพร้อมๆกันเลยนะครับนี่ไง เดี๋ยวเรากินน้ำโค้ดกันดีกว่าโอ้โห มา ดาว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 เนี่ยดาวสิดาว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 ฮะฮะ โอเคมาเดี๋ยวเรานี่นะ นี่ไงสเต็กของเรามาถึงแล้วนะครับนี่79 บาทนี่คือ pork chop ใช่ไหมเนาะ แล้วก็สปาเกตตี้อะไรเนี่ยซอสมะเขือเทศหมดเนาะแล้วก็เฟรนช์ฟรายกันนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามากินเฟรนช์ฟรายกันดูหน่อยสิ ก็ถือว่าดีนะเฟรนช์ฟรายนี่เสิร์ฟดีมากเลยนะผมแบบ ไม่ร้อนอะแบบออกมาคือกินได้เลยนะฮะนี่ไงอันดาวกินให้ดูหน่อย
ถามมันหน่อยถามมันหน่อย
อันดาวเอาอ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำเออจิ้มก่อนจิ้มก่อนนะครับอันดาวบอกจะจิ้มก่อนแล้วก็กินเอ้าไม่เอาซอสนี้เอาผสมเลยเอ้าไม่กินละ
哎呀，这来一
อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวดาวจิ้มเองเนาะ แล้วก็กินอ้ำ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  อ้ำไอ้สิ โอเคโอเค กินเลยโอ้โหผสมหมดเลยนะครับ อ้ำ อ้ำอะ โอเคมาเดี๋ยวเรามากิน กันเลยนะครับ ไม่มีผมก็แบบ อ้ำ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  อ้ำอ้ำ โอเค มา เดี๋ยวเรานี่ไงสเต็กโอ้ถูกนะ <laughs> ถูกดีมากเลยครับผมมา ดาวมาบ๊ายบายหน่อย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พอดีเลยเนาะ
ค่ะ
โอเคมาอันนี้
ค่ะ
โอเคมา
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ครับผม
อยู่ค่ะ อยู่ตลอด
อันนี้คือเฟรนช์ฟรายที่ดาวกินไม่หมดก็สามารถห่อกลับบ้านแบบนี้ได้นะครับนี่ไง นี่เราก็ได้กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่267ใช่ไหมนี่น้ำโค้กสปาเกตตี้สเต็กแล้วก็เฟรนช์ฟราย
น้ำสอง
สับปะรด2นะครับอันนี้บ๊ายบายหน่อยอันนี้มาเดี๋ยวเราบ๊ายบายกันบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
บาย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 
อ้าว อันนี้บ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบายสิไปกันบายโอเคไปกัน